นี่ ออกมาแล้ว โอ้โห อื้อหือ นี่ครับ สวย นี่ อื้อหือ ก็สวัสดีครับ สวัสดี เจอกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้มาแนวตกปลาเนาะ นี่เป็นกบยางครับ กบยางนะ ทำสำเร็จแล้ว ทำขายก็ได้น้องๆหนูๆนะครับ สำหรับคนที่หัดทำใหม่เนาะ นี่เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะ ว่าแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมั่งครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ นี่เราทำเองใช้เองก็ได้ นี่โอเค สวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ สำหรับมือใหม่และน้องๆหนูๆนะ ดูกันเลย ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีน้ำยางใสนะครับ ที่ผมเอามาผสมสีเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีสีดำ สีเขียว แล้วก็สีแดงเนาะ และตัวนี้จะเป็นน้ำยางขาว อันนี้เขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นน้ำยางที่จะไว้ชุบแข็งครับ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูเป็นกรดเนาะ นี่ก็จะทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำครับ หนึ่ง เราต้องมีโมนครับ โมนตัวนี้เป็นโมนสำหรับ เขาเรียกว่าโมนอะไร โมนกลับด้าน เห็นไหมเอ่ย โมนกลับด้านก็จะมีลวดลายตามที่เราชอบแล้วครับ ตามที่เราชอบ แล้วก็ตัวนี้ 3.3 เซน ท่านผู้ชม 3.3 เซน เอากล้องไม่โฟกัส โอเค ลวดลายผมเอาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อันนี้สีนี่ผมบอกไว้ก่อนเลย ผมใช้น้ำยางใสนะครับ ผสมสีโปสเตอร์ ผสมเอาได้เลย แล้วแต่จะเอาสีไหนครับ แล้วแต่ชอบ แต่อย่างน้อยต้องมีสีดำอยู่หนึ่งสีครับ จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีชมพู แล้วแต่ใครที่ชอบหลายๆสีก็ซื้อมาผสมได้ โอเค มีเป็นโมนกลับด้านอย่างนี้ครับ 3.3 เซน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย อ่ะ ผมจะมาบอกอย่างนี้คือ นี่ เราจุ่มอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ น้องๆหนูๆดูนะครับ จะทำไว้ใช้เอง จุ่มมาหน่อยเดียวครับ ไม้ที่จุ่มนี้เอาเป็นไม้ไผ่ครับ แหลมๆไว้ อ่ะ เดี๋ยวมา เราทำตากันก่อนเลย ปึ๊บ นี่ ต้องมือนิ่งๆหน่อย ก็เป็นงานศิลปะครับ ระบายตามเราชอบเลย นี่ แล้วก็ระบายตาทางนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ได้ตาละ อันนี้แล้วแต่เราชอบแล้วครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะหยอดตรงนี้นิดนึง คลิปจะยาวนิดนึงนะครับ ดูให้จบ นี่เห็นไหมครับ ลวดลายตามใจเลยเราเลยครับ ชอบแบบไหน หยอดลงไปเลยครับ หยอดแล้วเดี๋ยวมันก็ไหลตาม เพราะว่ามันเป็นร่องอยู่ มันก็ไหลของเขาเอง นี่ ประมาณนี้ครับ หยอดไปปุ๊บแล้วเราค่อยๆ เกลี่ยเอา เดี๋ยวมันก็ไหล มันใหม่ๆ ก็จะเลอะเปอะไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสองสามตัวแรก เดี๋ยวเราก็เก่ง ทำลวดลาย ปึ๊บ เห็นไหมครับ ใช้ไม้แหลมๆ นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวทำอันนี้กันเหนียว กันไม่ให้ปากฉีก โอเคครับ เมื่อเสร็จได้ลวดลายตามที่เราชอบแล้ว ต่อไปก็เป็นงานหยอดน้ำกรด เอ้ย จุ่มน้ำกรด จุ่มน้ำกรดลง จุ่มลงไปเลยครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำส้มสายชูเนาะ ชึบ แล้วก็เคาะสักหน่อยครับ เคาะไปประมาณสัก 4-5 ที อันนี้เราได้ลวดลายของเขาแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมองออกเป็นสีชมพูครับ เดี๋ยวพอมันแห้งเขาจะเป็นสีแดงนะ สีแดงแป๊ดเลย เดี๋ยวเราก็ทำการไปปักไว้ก่อน แล้วก็มาปักไว้บนลังโฟม หรือใครมีกล่องโฟมหรือกระดาษลังก็ได้ครับ ถ้าเป็นอันนี้ผมทำไว้ตัวหนึ่งแล้ว อันนี้เตรียมชุบอีกรอบหนึ่ง แต่เนี้ยรอประมาณสัก 1 นาทีครับ ให้ยางที่ชุบน้ำกรดเมื่อกี้ น้ำส้มสายชูเมื่อกี้แห้งเนาะ โอเค มันไม่ค่อยชัด กล้องไม่ค่อยโฟกัส โอเค รอแป๊บหนึ่งประมาณ 1 นาทีครับ หรือครึ่งนาทีก็ได้ ประมาณนั้น พอเราได้แห้งละประมาณสัก 1 นาทีนะ 1 นาที เดี๋ยวเราจะมาชุบสีเขียวเป็นรอบที่ 1 การชุบนะครับ ให้กดหัวลงไปก่อน แล้วค่อยบิด ชุบ หมุนหมุนครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เคาะ เคาะจนกว่าน้ำยางจะไม่ค่อยไหลครับ เนี่ย เคาะลงไป แม้มันยังมีหยดไหมครับท่านผู้ชม เคาะไปเรื่อยๆ เคาะไปประมาณสัก ผมตีให้เลยประมาณ 15 ครั้ง ผมจะใส่สีเขียว 2 รอบ แล้วก็เป็นสีดำ 1 รอบเนาะ โอเค เพราะลายเราเป็นสีแดงไปแล้ว เราไม่ต้องใช้สีแดงแล้ว เป็นสีเขียว 2 แล้วก็เป็นสีดำ 1 รอบนะครับ แล้วก็ชุบแข็งด้วยน้ำยาสีขาว 3 รอบ ทั้งหมด 7 รอบนะฮะ พอเริ่มได้อย่างนี้แล้วเราก็มาดู มันโอเค ได้ประมาณนี้ เคาะให้มันเนียนให้เป็นวงกลมครับ แล้วก็จุ่มน้ำกรดได้เลย หรือน้ำส้มสายชู ได้แล้วครับ รอบที่ 1 เคาะด้วยนะครับ เคาะ ทั้งหมด 7 รอบนะครับ 7 รอบก็จะเป็นสีเขียว 2 สีดำ 1 ก็เป็น 3 แล้วก็น้ำยางสีขาวอีก ให้ครบอย่างน้อย อย่างน้อยเลยนะครับ 6 ถึง 7 6 ก็ได้ 7 ก็ได้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งพักไว้ครับ ตั้งพักไว้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวอันนู้นผมจะทำต่อเลย ต่อไปพอแห้งได้สักประมาณ 1 นาทีนะ เราก็มาชุบสีเขียวรอบที่ 2 ชึบ เคาะเหมือนเดิมครับ เคาะเหมือนเดิม ประมาณ 15 รอบนะครับ เคาะ 15 รอบอย่างต่ำ หรือจนกว่าน้ำยางจะไม่ค่อยหยดแล้วฮะ ประมาณนั้น ฝึกทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เก่ง มันก็เหมือนเป็นงานศิลปะ ถ้าใครเคยระบายสีปูนปลาสเตอร์ตามงานวัดอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ทำไม่ยากฮะ ค่อยๆหัดทำไป สีเขียวรอบที่ 2 นะฮะ รอบที่ 2 เดี๋ยวจะเป็นสีดำอีก 2 รอบ โอเค เดี๋ยวไปไวๆเลยแล้วกัน เสร็จแล้วก็มาจุ่มน้ำส้มสายชู จุ่มให้มิดถึงข้างล่างเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเหลือสีดำอีก 2 รอบ แล้วก็สีขาว 3 รอบ ครบ 7 รอบ ทำอย่างนี้เหมือนกันทุกครั้งนะครับ ทำเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้ไป เดี๋ยวเราจะมาไปกันไวๆเลย อันนี้เราจะตัดมาตอนชุบสีดำเนาะ สีดำเราก็ชุบเหมือนสีเขียวเมื่อกี้ 2 รอบเนาะ เพื่อคลิปมันจะได้ไวขึ้น ทำเหมือนกันหมดเลยครับ คือแค่ชุบ 2 รอบ จะประมาณนี้นะ ต่อไปเราก็จะมาชุบสีขาวอีก 3 รอบเนาะ ทำเหมือนกันครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ทำเหมือนกันเลย เคาะทุกชั้นทุกสีเคาะเหมือนกันหมดครับ เคาะให้มันได้ความหนาความบางเท่าๆกัน ตรงไหนมันหนาเราก็ อย่างสมมติตรงหัวมันหนา มันยังเอียงอยู่ เราก็เคาะมาทางนี้ โอเคครับ เคาะอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ใส่สีขาวอีก 3 ชั้น อีก 3 ชั้นครับ ใช้ได้เลยเนาะ เข้าใจอยู่เนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาครับ ว่าไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยวไผ่สีทองจะตอบให้แบบละเอียด โอเค แล้วก็ชุบ โอเค ทำอย่างนี้สีขาว 3 รอบนะครับ ทำอย่างนี้เลย 3 รอบ เมื่อครบ 3 รอบและสีขาว 3 รอบสุดท้ายนะ ตามที่ผมบอกก็ทำตามขั้นตอนมานะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณอีก 5 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าจะออกมาเป็นสีอะไรสวยแค่ไหน โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทิ้งไว้นี่ครับ ทิ้งไว้ขั้นต่ำนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ อย่างน้อยต้องได้ 5 ถึง 6 ชั่วโมงฮะ 5 ถึง 6 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะดูว่ามันจะสวยไหม ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนการแกะนะครับ ใครมีคัตเตอร์ให้ใช้คัตเตอร์นะครับ แต่ผมหาคัตเตอร์ไม่เจอ ไม่รู้เอาไปไว้ไหน ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ควันนะครับ นี่ให้เหลือไว้สักหน่อยนึงนะครับ ความห่างจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ ให้เหลือไว้สักครึ่งเซนก็ได้อ่ะ เนี่ย แล้วก็ตัดครับ กรีดให้รอบก่อนครับ กรีดหมุนไป หมุนให้รอบเลยครับ ครับ แล้วก็ลูดลงครับ ลูดยางลง ลูดยางลงอย่างนี้ แล้วก็ถอด วางไว้ก่อนตัวนี้ กรีดตัวนี้ก่อน ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้ครับ สงสัยตรงไหน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆ แล้วก็ทำเป็นแน่นอนครับ ทำตามผม ก่อนจะถอดนะครับ ก่อนจะถอดตัวนี้ ให้เรายีหนังยางให้หลุด เอ้ย ยาง กบยางเนี่ยให้หลุดออกจากโมนด้านในซะก่อน ยีบริเวณเฉพาะตรงท้ายก็พอ วิธีถอดนะครับ ให้เอานิ้วครับ ปั่น ปั่นออกมาเรื่อยครับ ปั่นขึ้นมาทางหัว นี่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ้าว ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยกลับเอา เอาตัวนี้ก่อน เวลามันเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวเราใช้ไม้ฮะ ไม้ดันเข้าไปได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ ผมก็รีบปั่นไปหน่อย ให้ยางสีเขียวที่อยู่ด้านในนะครับ ปิ้นออกมา โอ้ย โอ้ โทษ โอเคครับ ก็คือมันไม่ยอมปิ้นออกเนาะ ก็แสดงว่ายางเราอะค่อนข้างที่จะหนา ได้คุณภาพครับ ดีกว่าบางครับ บางมันจะขาด ไม่ยากครับ เวลาเอาออกจริงๆ ก็ นี่ครับ ดันตรงนี้เข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ ดันแล้วก็หาอะไรค้ำๆ ไว้ก่อน นี่ ออกมาแล้ว โอ้โห อื้อหือ นี่ครับ สวย นี่ อื้อหือ แล้วก็นำ นี่ครับ เป็นสีแดง ผมใช้สีแดงเป็นลายมันครับ เป็นตา เป็นอะไรมัน ส่วนสีเขียวเป็นสีรองพื้นสองที แล้วก็เป็นสีดำสองทีนะ ออกมาเป็นสีนี้ครับ มันจะมีเงาสลับสีดำอยู่ข้างในลึกๆ ครับ เป็นสามมิติ โอ้โห สวยๆ อย่างนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ถ้าแกะออกไม่ได้จากม้วนก็ให้ใช้ตัวนี้ครับ รูดออกมาเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ นี่ ได้ละ นี่ครับ โอ้โห นี่ก็สวยนะ ลวดลาย แหม สวยครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชม นี่ 3.3 เซนครับ ผมเล่นตกมาก็เยอะแล้วครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ปลาช่อนน้อยก็กินไม่ได้นะ พูดถึงนะ 3.3 เซน ไม่เกิน 3.5 เซนนี่กำลังลงตัวครับ 7-8 เซนนี่ใหญ่ไปผมว่านะ ถ้าปลาช่อนตามภาษาบ้านนอกนะ มันไม่ค่อยจะมีตัวใหญ่ขนาดนั้น นานทีจะเจอไซส์โล นี่ครับ 3.3 เซนถึง 3.5 นี่ลงตัวที่สุดครับ เสร็จแล้วเราก็นำตัวเบ็ดมาใส่ได้เลยนะครับ สั่งใน Shopee หรือ Lazada ครับ ตกตัวละประมาณ 10 กว่าบาท 17 บาท นี่ครับตัวเบ็ด นะฮะ ทำไว้ใช้เอง นี่ครับ ตัวเบ็ด เบ็ดเป็นเบ็ดเบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 1 นี่นำ โอเค ประกอบใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องดัด ไม่ต้องอะไรครับ พอดีของเขาเป๊ะ ก็เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ นี่ สวยๆ อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ กบยาง นี่ครับ สวยๆ โอเคครับ วันนี้ผมไผ่สีทองก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ถ้าไม่เข้าใจจุดไหน คอมเมนต์มาถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ